แหมข้างหน้าหล่อมากเลย นี่ดูล้อด้วยโคตร clean นี่โช้คใส่ครับเรียบร้อยครับสปริง silver ด้วยอ๋อคู่กันเดี๋ยวดูทรงก็หล่อไหม นี่ลูกค้าใส่น็อตแท้ด้วยนี่ เป็นแบบว่าสีคุมโทนครับ นี่ clean clean น็อตแท้ครับใส่เข้าไปแล้วครับนี่มีตัวกันขโมยให้หนึ่งตัวโคตรหล่อนี่ตอนนี้ตั้งศูนย์เสร็จแล้วครับทรงโคตรหล่อครับสปริง silver มองไกลๆยังหล่อใส่ clean มาแล้ว Xpender โหลด หนึ่งจุดห้า สปริง silver หูยโคตรหล่อเฮ้ยหล่อว่ะ รถพ่อบ้าน หล่อมากอ่ะ นี้ในที่ร่มกันบ้างครับ นี่คือจุดเช็คอินถ่ายรูปของทางร้านอะในยามที่ฝนตกเนี่ยดูดิโหมุมนี้โคตรหล่อ โอ้ย ล้อชุดเดียว มัน clean อะไรขนาดนี้ครับอ้ายหล่อตายไปเลย นี่ครับล้อ สิบแปด นะครับ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับสี silver หน้าบัตรนะฮะออฟเซ็ตบวก สี่สิบ นะครับนี่สเปคนี้นะครับยาง สองสองห้า สี่ห้า นะครับ สิบแปด นี่นะครับ Hankook นะครับ วี สอง ให้ดูนะครับ นะครับ พอดีเป๊ะนะครับแก้มโผล่นิดหน่อยนะครับข้างหลังจะหุบกว่านิดนึงนะครับนี่โอเค fitment ประมาณนี้นะครับสำหรับทรง หนึ่งจุดห้า กับสปริง silver ครับ ด้านหน้า ด้านหลังโคตรหล่อไปลองดีกว่าไม่ติดนะครับห่างเยอะสวยครับ ส่งใช้งานพ่อบ้าน หล่อ ตอนนี้เรามาลองกันบ้างนะครับจะให้เสพ feeling ด้วยกันนะครับกับโช้ค Endura Pro Plus นะครับรุ่นนี้ปรับได้ สิบหก ระดับด้านล่างเนี่ยผมปรับไว้ แปด ข้างหลังปรับไว้ สิบ นะครับข้างหลังเนี่ยจะอ่อนกว่าตัวเลขมากของ Endura Pro เนี่ยมันจะเป็นนุ่มกว่านะครับคือด้านหลังเนี่ยจะนุ่มกว่าหน้านะครับเบอร์สิบกับสปริง Silver นะครับ โหลด หนึ่งจุดห้า คือพ่อบ้านท่านนี้ไม่อยากโหลดเยอะนะครับเน้นใช้งาน จะได้ฝนตกแต่นุ่มนะ นุ่มแบบนุ่มไม่เด้งอ่ะปกติเราใส่สปริงโหลดใช่ป่ะมันจะนุ่มแบบพอต่อสะพานมันจะแบบเด้งๆเงี้ยเออ อันนี้ไม่เด้งเว้ยนิ่มเลย ถือว่า feel ดีนะ
Feel ดี
ลูกไม่บ่นเมียไม่ว่า ใช้งานได้จริงนะฮะ เวลาเราโหลดลงมาแล้วยังไงมันก็ไม่โค้งเหมือนเดิมหรอกเพราะว่า aerodynamic ไงอ่ามันได้ไม่มันก็ไม่โค้งอ่ะ คือถ้าโหลดในในพอดีพอดียังไงก็ขับดีแต่ถ้าโหลดเยอะมากขับไม่ดีขับยาก
ขับลำบาก
ขับลำบาก ให้ดูการเก็บรอยต่ออีกสักหนึ่งหน่อย รถพ่อบ้านท่านนี้ clean มากเลยอะนะ แล้วฝนตกอย่างนี้โหเสียดายว่ะคนรักรถนี่ร้องเลยนะ หน้าฝนน่าทำใจโนรูไง
No rule no rule.
โนรู น้ำจะท่วมอยุธยาป่ะก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยรอยต่อคอนกรีตถือว่าเนียนครับคอนกรีตเส้นนี้ผมบอกได้เลยว่า เนี่ยครับยกลงแล้วแบบนิ่งนะ หรือนี่ร้อยร้อยยี่สิบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หนึบนะเฮ้ยแต่ข้างข้างหลังแบบเออโอเคแล้ว
รถมันยาวไง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเวลาเราใช้ไปสักมันก็จะนวดให้มันนุ่มลงไปอีกอ่ะข้างหลังจะตึงๆสักนิดนึง แต่ผมว่าเผื่อไว้นั่งด้วยดีกว่านะครับชุดล้อยางเนี่ยสามหมื่นแปดพันบาทนะครับชุดโช้คนะครับเอ่อสองหมื่นหกพันบาทนะครับสปริงโหลดห้าพันเก้าร้อยนะครับก็ประมาณนี้ฮะ ลองไปบวกกันดูครับก็เช่นเคยครับ ร้าน Autoglam ครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ